เมื่อหน้าเขาค่อยมาข้างน้ำเต้าไป
เออมึงหนาเขาจะจุนแค่โอ้ เขาแปลงร่องแปลงนี้ ให้ออก ตัวน้ำ
ว่าหน้าหน้าเขาเห็นต้องบาด
ที่ ได้
เอามาจับอยู่ใส่มาเนี่ยลงมา กูอยู่ใส่ดิ
ที่ได้ผม ลง
ให้เจ้ายาเจ้ายาเข้าไปเนาะ เอามา
อ๋อถอดออก กดตรงนั้นออก
ถอดออกมาดิ
กดตัวนั้นออกว่า ไอ้เพิ่นตุมาแบบนี้
รถก็พอปานนี้
ยับออกเจ้านะ ยับออก เงื้อง่ายๆเยินเขาดิทุบหัวแล้วบ่ แก้ลงเลยเออพอดันไปมาแบบนี้
บุกไปมากเขาว่าโอเคแล้วบัดนี้ เอาแค่จบแล้วล่ะบัดนี้
ญาติได้ยัง
เอาประตูตัวนี้เห็นแน่สี
ตัวนี้ตัวนึง
โต๊ะเอาไปเพื่อไหนเลย เอาถูกมาแล้วเด้อบัดนี้
พอ
โอเคเอาละ
ปูนมาใส่เลย
เดี๋ยวว่าแล้วขอยาแล้ว
ยาก็ได้ดอกว่ามีอยู่
ว่าบ้านเจ้าของได้ยา
อย่าน้อยนะอย่าจะน้อยนะ
แน่ ไอ้น้องตรงร่องลงร่อง พอกันพอกันมาเนี่ยขอยาแนวกันเจ้าอยู่รถไป ยาแนวพ่อ
มีเบอร์ทางหน้าพอ มีเบอร์ทางหน้าพอบอลว่าเขาสั่งมา อันคิวเครื่องบอลว่า ไปขึ้นเขาอยู่บนเท่าเป้าหมายเขาเป็นแค่นี้เป็นพอ เราไม่เหลือ
ไปแล้วไปยืนคนข้ามบอก จังหวัดคือลงบอกเขา ต้องบอกเขาตั้งดีๆได้นะ ไปแล้ว ล็อกที่ไปไหน ไปพูดแล้วก็ไปให้ครับ ไปแล้วบ้านตัวเขาเฮ็ดเลย เขาว่าเขาต้องเอาอย่าง
อาจารย์มาลงมาหารถเนี่ย
เอารถพอแล้ว ตอนนั้นเราก็แล้วเราเนี่ยบ่โดนหรอก เจ้าบ่มีคนหลายปานใด
คน40 เมตร
20 เมตรมื้อเดียวบ่พอชั่วโมงก็แล้วเก็บเล่นนี่แล้วมันก็แล้วกัน
เอาเจ้าเฮ็ดได้ไหม
มาอย่าเราให้เราจับระดับเราจะรถ
ไปเฮ็ดให้ดอกไปบอกคนแล้ว โอ้ผมมีตู้ลูก อ้าวเจ๊
ว่าหิยาไปให้ได้ไปนี่มัน ป้า ยาไปแล้วก็พ่อเลย
ครับ
บอกเลยเราก็ อยู่แล้ว
เออเดี๋ยว เอ้ย ไปตีให้เราอีกแน่นะ ไปตีให้เราอีกนะฟังนั่น บอกแล้วบอกอีก ไปตีให้เราแน่
มาเขาจะได้รถไป
อย่าตีป่ะครับ เดี๋ยว
ยาอะไรกันแล้วยาได้อยู่
เจ้าเอาทอมาวางไว้ก่อนเดี๋ยวอันนั้น
เฮ้ยเขากี่ทับบ่
เอาไว้อยู่ลงทออยู่ไสบัด
พอแต่ร้านเขาบ่แล้วอบตเขาบ่เปิดได้บ่เปิดบ่ได้ที่คุณแก
เจ้าไปเอาเดี๋ยวค่อยไปเที่ยง
2 เซนเนาะ2 เซน
เดี๋ยวนั่นล่าสักแล้วไปเที่ยงให้ พอ สิว่างประปานี่คือว่าสิบอกเขาได้ทอมันที่เอาใส่น้องขางเท่านี้
โอ้ใส่ทางใดก็ได้ดิ
บ่สิเอาใส่ทางในลูกพี่
จังหวะแล้ว
ใส่ทางในดีกว่าเนาะ โอ้เจ้าฟ้าไปเอามาใส่เดี๋ยวเพิ่นกบแล้วนี่เรียบร้อยนี่เจ้าได้กด
หนึ่งเจ้าเฝ้า ไปขุดเจ้ายาแนวก่อน เอาปูนมายาทั้งๆนี่ยาทั้งๆทั้งๆทั้งๆเดียวกัน ให้เจ้ามาขุดใส่นั่นแล้วก็ถมรถ
กด
ต้นนั่นน่ะ
ทางนั้นกดขึ้นให้เราได้แล้วสิเอาทองมาวางไว้
โอ้ไปคือสิบ่มีเวลาเด้อบาดนี้สิได้ผสมปูน
เออบ่ไปยังลูกพี่เดี๋ยวตาโอเราสิมาเฮ็ดเอาดอกอันนี้เราสิยกขึ้นเอา
ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ช่อง BigKorn TV ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ